สวัสดีนะครับ น้องๆชาวลาวกับไทยกันทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว tycoon Freddy กันนะ ซึ่งตะกี้ผมเพิ่งผ่าน parkour มานะ ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็เข้า parkour ให้ผมเลย ซึ่งตอนนี้เราก็เลยสามารถเลือก skin ได้นะ ไอ้นี่มันชอบขึ้นนะ คือแบบจะเลือกเป็นทรอยพวกอิเล็กทรอนิกส์เฟรดดี้ชิก้าบอนนี่หรือว่าโบโลล่าได้เลยนะ อ๋อฮะพี่น้อง อย่างเฟี้ยว ตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็น tycoon Springtrap นั่นเอง ตัวเอกของช่องเราเลยฮะ Springtrap แล้วเข้าประตูที่ประวัติเราตัวสุดปะเนี่ย โอ้โหเราเล่นเป็นไงครับ กูจะซื้อทำไม แม่งกูจะไปซื้อ dropper อีเหี้ย dropper มา ซึ่งเราจะเล่นจนกว่าเราจะได้ชุด Springtrap นั่นเอง เราเป็นโบโลล่าเรียบร้อยนะ เราเป็นโบโลล่าเรียบร้อย แต่เราต้องเป็น Springtrap ให้ได้ เป็นเมียแล้วก็ต้องเป็นผัว เป็นผัวแล้วต้องเป็นเมีย นี่กูจะเล่าเรื่องผัวกับเมียทั้งคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย ซื้อแต่ dropper ครับพี่น้อง เอาเฮ้ย เอาแม่งชอบค้างชิบหาย เราก็เล่น tycoon แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่กูชอบสุดเลยนะ tycoon Freddy เนี่ย เย่ กูจะได้ซื้ออาวุธเรียบร้อย คือแบบที่กูเห็น baby อ่ะ คือแบบ ว่า มันไม่ได้ถือดาบตรงมือไอ้เหี้ย มันปะไว้ตรงท้องเนี่ย โบล่าอย่าบอกนะก็เหมือนกันอะ นี่กลายเป็นแม่แล้วนะตะกี้เห็นลูกตะกี้ โอเค ซื้อกำแพง ถ้าซื้ออาวุธเนี่ยเขาก็จะแอบเข้ามาเนาะ แล้วก็เอาอาวุธเรา ถ้ามันโกง แต่กูเป็น FC Springtrap ดี FC ครับ แต่ซื้อไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ โอเค ถ่ายรูปแชะ แม่งนั่งกูทำไทคูน ฮะ กูคือบูโรล่านะเว้ย แต่กูอยากได้ชุดสปริงแคปมากเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวถ้าดูอย่างนี้นะ ชุดสปริงแคปก็น่าจะเป็นแบบรูปภาพดิ ถ้าตายแล้วจะเสีย skin โบโลล่าเปล่าวะ นี่ไงรูปภาพหน้าสปริงแคปมันจะเหมือนเปล่าวะ ขนาด แบบว่าโบโลล่าไม่ยังเหมือนขนาดนี้เลย ทำไมเราไม่มี tycoon ของโบโลล่าเลยวะ เฮ้ย อาวุธที่อะไรวันนี้ ในการฟอยวิเศษ เอาไว้ไล่ผีได้นะจ๊ะ เอาไปใส่น้ำมนต์ แล้วก็ ฟัดฟัดฟัดใส่ผี แล้วก็ผีก็จะออกไปจากตัว ว้าย ฟัดฟัดฟัดไปไกลๆดิไปไกลๆดิโอ้อาวุธที่แม่งโคตรรัว โคตรรัวเลยสัตว์ มองข้างบ้านเนี่ยสัตว์ ผมจะลองปีดูนะว่ามันจะ เดี๋ยว เฮ้ย เอาจริงดิ อ๋อแต่กี้แม่งเป็นบั๊กเฉย น่าจะปีนไม่ได้ละ มาซื้อกระแพงชั้นต่อไปเลย อ้าว ตังไม่พอครับพี่น้อง ซึ่งผมจะจัดต่อไปเลยฮะตอนผมสร้าง tycoon เยอะๆแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมแม่งกูโดน teleport มาตอนไหนวะ กูโดน teleport แม่งมันมีหลุมตะกี้ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าถิ่นฐานกูเลย แล้วมัน warp กูออกมาเฮียโอ้ท่านผู้ชมแฟตแบร์ออกไปแล้ววะแฟตแบร์แม่งใกล้ๆฐานกูเลย เนี่ยแชะ แฟตแบร์ลูกกูสปริงแคปผัวกู <laughs> เอาเฮ้ยแม่งมีชั้นอาวุธต่อไปด้วย มันเป็นอะไรวะ มันคือที่กระโดดเฉยๆเหรอ หรือว่าเป็นเครื่องทำเงินคูณ2วะ แม่งเอ้ยกูคิดว่าเป็นเครื่องทำอาวุธแม่ง ไม่น่าเสียเวลาไม่น่าเสียเงินซื้อเลย ฮะคิดจะไฟกับกูไอ้กาก ใช้ปืนนั่นเพื่อเข้ามาในฐานกูเลย เก่งดีเรา พ่อมึงดิ skin โบโลล่ากูหายหมดมึงจะทดลองอาวุธแต่มึงอย่าไปทดลองกับกู เฮีย อะไรครับท่านผู้ชม ซึ่งผมรู้ละ คือแบบว่า ผมรู้วิธีเอา skin นะซึ่ง มันเป็นวิธีที่ลับมากครับท่านผู้ชม ซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมนะซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมต้อง โหลดขึ้นอ่างน้ำสูงสุดนี้ ไม่รู้ดิ มันต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็โหลดป่าวะ แต่กี้กูยังทำได้เลย สิ่งที่ผมทำได้ โดดบนสระน้ำอ่ะ เนี่ย ตะกี้ผมทำได้นะ นี่คือแมงเกิลปะ ไม่ใช่แล้วถูกแล้วแมงเกิล ผมจะพยายามก่อนมันจะได้ฮะ กูต้องทำให้ท่านผู้ชมเห็นให้ได้ กูไม่หวังเอา skin แต่กูหวังให้ท่านผู้ชมเห็น เพื่อกูติด ไม่รู้ดิตะกี้มันยังติดอยู่เลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองไปทำเองกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่มีไทคูนโบราณนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้หลอกนะมันมีทางลับจริงๆนะ เอาล่ะครับท่านผู้ชมก็ขอปิดตัวไปด้วย ภาพของสปริงแคปนะฮะ ซึ่ง ในคลิปนี้ ในคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเล่นแฟตแบร์กันนะครับ ไม่รู้ว่าใครเขาอยากดูหรือเปล่านะ บายครับพี่น้อง ชาวควายทุกคน